สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะแล้วก็จะมาเล่นน้ำทะเลกันนะคะน้ำจะเข้าหัวเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้ ว้าว
เอาน้องก็เล่นด้วย สวัสดีค่ะน้องฟางน้องฟางสนุกไหม
นี่มาจากช่องอะไรคะมาจากช่องฟังไทยค่ะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
มาจากช่องฟางสายห้าว <laughs>
และกดติดตาม ไปกดติดตามเลยนะคะ น้ำเข้าปาก เข้าไปเข้าไป สนุกมากเลย สนุกไหม ว้าวทุกคนลูกหมานะคะ
หืม
นี่ก็คือลูกหมาค่ะทุกคนน่ารักมากว้าวว้าวว้าว
โอ้ยพ่อเฝ้ากับตันครับ
ว้าว
โอ้ยมีลูกหมาด้วยวันนี้ชาวทะเลเรามาเจอลูกหมาด้วย สวัสดีเจ้าหมาน้อย สวัสดี อ้าวหมาเล่นน้ำทะเลด้วย สวัสดีเจ้าหมาน้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหมาเล่นทราย อุ้ยหมาเล่นทรายหมาเล่นทราย อุ้ยหมาเล่นทราย สวัสดีเจ้าหมาน้อยไปไหนกันอุ้ยเล่นของเล่นพี่กัปตันแล้วไหนดูหน้าหน่อยสิไม่ <laughs> กัปตันโน้นหมาน่ารักจังเลย
เป็นรูปมันนะ
อะไรนะ
เป็นรูป
อ๋อรูปลองดูรูปสิอ่ะลองไปรูปสิ โอ้ หมาน่ารักจังเลย
มาลารักกันเลย
เอาหมาน่ารักจังเลย
มากี่ตัว
หมากี่ตัวนับสิกัปตันนับสิหมากี่ตัว
1
1 2
3 4 5 6 7 9 10
อ๋อจะเป็นแค่10
ที่น้ำตกตรงนู้นนะคะเห็น
โอ้อย่าวิ่งลงไปคนเดียวลูกหยุดหยุดหยุด พ่อมาเป็นบริการดครับ
เสาอะไรหาน้องกวางครับเหรอ
นี่พี่การ์ตูนกับน้องฟาง
ไปด้วย มัน
น้ำซัดเลยน้ำซัดเลย
กับ
ไม่เป็นไรพ่อบริการดอุ้ยพ่อหน้าตาพ่อบริการดมากเลย
สนุกมากแล้วไปอย่างข้วางทาง
โอ กับตาระวังน้ำเข้าจมูกแล้วลูกโอ้ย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 โอ้สไปเดอร์แมน โอ
โอ้ยมันพัดฉัน้ไป น้ำแรงมากโอ๊ย
<laughs>
น้ำเข้าหูพี่ตูน
น้องฟางอย่าลงไปลึกตรงนั้นนะลูก
ด้วยกันค่ะ
เออระวังนะ เอาอย่างกันเอาเดี๋ยว
แรง
<laughs>
กระโดดจะว่ายไปถึง อันนั้นเลย
ว่าที่หัวเข่าพ่อตรงนั้นก็ได้ลูกนะมันไม่ใช่ลึกมาก อ้าวเอาน้องหมา น้องหมาน้องหมา เอากลับตอนไปดูน้องหมาอีกแล้ว
ดูผมน้องฟังเลย
น้องหมามาเล่นด้วย
ดิเจแกดิว่าอยู่
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ย น้ำขึ้นมาขึ้นมาโอ้ย ยังไงขึ้นจะชัดอีกแล้ว
เอาไว้ไปทางนู้นต่อไว้ไปทางนู้นต่อ <laughs> ดูกับตันดูหมา
เฮ้ยมันไม่กัด มันไม่กัด
เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อย
เจ้าหมาร้อน
เจ้าหมาน้อยทำอะไรครับ
ไม่ตายค่ะ
เอาด้านซ้ายค่ะระวังทุกนะสองคน ด้านซ้ายค่ะ ตาอย่าลงไปทางนี้ลงไปทางพ่อลูกครับไปทางพ่อครับ แต่ระวังลูกมันลงทางพ่อครับ
เฮ้ยหอยไปขึ้นบันไดกัน
ไปขึ้นบันไดกันไปขึ้นบันไดกัน
บันไดนี่ยาวแล้วเหรอ
ระวังลื่นทางนั้นนะลื่นหล่นน้ำเปียกกับตันตันลื่นครับ
ว้ายสไลเดอร์ ต้องเอาน้ำที่ตูดหน่อย
ตาอย่าลงไปลึกลูก
ต้องเอาน้ำที่ตูดให้เยอะ
ตาอย่าลงไปลึกครับ
พี่เราอยากให้ลงมาตัวสูงมากก็เป็นได้ไหม แล้วก็จะไม่กลัว เฮ้ย เฮ้ยไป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  เดี๋ยวนะ
ตูนก้นถลอก
ว้าวนางเงือกแสนสวยปัง ลูก ฉันเป็นนาง้เงือกนะเพราะฉันตัวดำ
โอ หงายหลังลูกหงายหลังครับ
นางเงือกใช่ไหมล่ะเอาสู้สู้สู้
ตัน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  ที่มันไม่กลัวอะไรเลยมันลงไปในนู่น นี่ตรงนี้มันเรียบกว่านี่ค่ะต้นมาตรงนี้ค่ะตรงนี้
เฮ้ยไปตรงนู้น
อุ้ยนี่มีก้อนหินนี่ดูมีหิน
นี่นอนตรงนี้นอนตรงนี้
อุ้ยก้อนหิน หัวแตก
รีบมากน้องพัง
ตันครับตันครับไปทางนี้ลูกไปทางพี่ไปลูกไปทางพี่ไปทางพี่ไป
ว้ายน้องพัง กระตุนจะวิ่งนะ กระตุนจะวิ่งให้ดู
ตูนดึงหน่อย
ขอวิ่งหน่อย
ไม่เป็นไรพยายามดึงไว้
โอ้สุดยอดเลยระวังนะ
ขึ้นมาถึงแล้วพี่การ์ตูนอุ้ยต้องไปในตรงนี้
ระวังแก้วนะคะระวังแก้วนะคะ เอากับตันตามพี่การ์ตูนไปแล้ว ระวังแก้วนะคะ โอ้เราไปสำรวจพื้นที่กันพี่การ์ตูนไปสำรวจอะไรแล้วพี่การ์ตูนระวังเดินตกร่องหินนะคะ โอ้ทะเล สะพานตัวทีปากพนังบ้านเราค่ะ ระวังกัปตันนะครับกัปตันอย่าวิ่งลงไปในนู้นนะลูก นี่แม่เดินขึ้นบันไดมาดูเด็กๆ เด็กๆลงไปแล้ว <laughs> โอ้โห
ไปเก็บมาอีกดีกว่าไปเก็บมาอีก บาย เป็นฮอกกิล่า
อาจารย์เป็นก็อดซิลล่าไหนก็อดซิลล่าทำยังไง ก็อดซิลล่าโอ้ก็อดซิลล่าขึ้นมาจากทะเลเหรอลูกโอ้นั่นคิงคองแล้วไหมอะครับ โอ้ก็อดซิลล่าขึ้นมาจากทะเลโอ้โหโอ้นี่คลานอีกคลานอีกก็อดซิลล่าคลานมา ก็อดซิลล่าคลานมา โอ้ก็อดซิลล่าเจ้าคลานมาเลย
คิงคองคิงคองตี คิงคอง
โอ้นี่เป็นคิงคองอีกแล้วโอ้เป็นคิงคองอีกแล้วแต่ใส่ชุดสไปเดอร์แมนนะคะ โอ้ คำรามเลยคำรามคำราม โอ้
เราเป็นยักษ์
แต่เป็นยักษ์ด้วยโอ้เป็นยักษ์ด้วยโอ้เป็นยักษ์กัปตันด้วยเจ้าหมามาเฝ้ากัปตันด้วย พี่การ์ตูนไปเก็บดอกไม้
ไหนมั่งวิดีโอ
ท่านบอกกลับไป
พี่การ์ตูนไปเก็บดอกไม้ ไหนเอาเป็นรอยเท้ากัปตันไหมไหนดูสิเป็นรอยเท้ากัปตันไหม โอ้เป็นรอยเท้ากัปตันด้วย
เป็นดอกเท้ากลับไป
เขาเป็นรอยเท้ากัปตัน พี่การ์ตูนระวังนะครับตรงนั้นนะครับโอ้ลื่นครับ
เราจะใจยืดเราเรียก ไม่
นี่นั่งนะ
ไอ้ลูกตัวเจ็บอ่ะ
ไม่ไปกินได้ไหม
ไว้
ลงดีๆครับพี่การ์ตูนครับ เอาเจ้าหมามาหาพี่กัปตันอีกแล้ว เจ้าหมามาหาน้องกัปตัน
แต่กระดูก
เจ้าหมามาหาน้องฟาง
อะไร กระดูกเห็นไหมนั่นเฮ้ยไปไกล
เจ้าหมาไปแล้วเจ้าหมาไปแล้ว
ดอกกระทูสุดยอด
เจ้าหมาทะเล เจ้าลูกหมาทะเล
นี่ดอกกระทูน้องฟางคนไทยไม่ใช่ ดอกน้องฟาง ดอกกระทูดอกน้องฟางไป เลย ไปเลย
การ์ตูนทำอะไรลูกโอ้การ์ตูนกับน้องฟางเอาดอกไม้มาลอยทะเลลูก
ใช่ค่ะมันลอยไปถึงตรงนู้นแล้วค่ะเห็นไหมคะ
ไหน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 โอ้
สีม่วงๆค่ะ
โอ้ลอยไปไกลเลย
ทุกคนคะเห็นไหมคะนั่นไงพี่เห็นแล้วค่ะนี่เดี๋ยวพี่จะปล่อยมันไปนะนี่ไปแล้ว
โอ้
อุ้ยเราจะไปดูดอกไม้ของเพื่อน
โอ้มันลอยไปในทะเลไกลแล้ว
อุ้ยน้องฟางอันนั้นไปไกลมาก
โอ้มันลอยไปไกลแล้วค่ะทุกคน วิ่งหนีน้ำทะเลวิ่งหนีน้ำทะเล ตันตันตันอย่าลงไปไกลอย่าลงไปไกลลูก
สบายมาก
โอ้หนีน้ำทะเล
อุ้ยมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน
โอ้มันกลับมาหาน้องฟางอีกแล้วค่ะ พี่การ์ตูนไปไหนนั่น
นี่ ตลาดเจ้าหมา
ขึ้นชัดเจนกว่าเดิมนะพี่ระวังกัปตัน กัปตันชอบไหม วิ่งหนีลูกหมาวิ่งหนีหมาวิ่งหนีหมา ทุกคนน้องหมาวิ่งหนีหมาแล้ว นี่
อะไรอ่ะ ทุกคน
ไหนหอยอะไรคะ
หอยอะไรเนี่ย
โอ้ สวยจังนะของน้องฟาง
โอ้เป็นแบบนี้เลย
ค่ะเป็นโอเป็นลายเลยเป็นลายเป็นลาย
หอยอะไรเนี่ย เฮ้ยใส่
เราเป็นใสเห็นมือด้วย
ข้างหลัง เห็นนิ้วด้วย
ค่ะ
ใส่ ใส่มีทุกตรงนี้เลยเหรอ
มีหอยอะไรบ้างมีหอยอะไรบ้าง กัปตันเจอหอยอะไรบ้างลูก กัปตันเจอหอยอะไรบ้างครับ พี่การ์ตูนทำอะไรคะ ดอกผักบุ้งลูก ตรงนี้เขาเรียกว่าดอกผักบุ้งทะเลค่ะ
ตัวนี้หอยอะไรนี่ไหนไม่รู้มันกินกัน ปล่อยมันไปแป๊บเดียวดอกมันหายไปไหนมาแล้วไหนอะ
เจอไหม
ดอกคนหายไป นี่เราจะปล่อยพร้อมกันนะ
กัปตันกินน้ำทะเลแล้วพี่
ไปฉัน
<laughs> เค็มไหมลูกน้ำทะเลเค็มไหม
พ่นไฟดิพ่นไฟพ่นแล้วเอาพ่นดิ
กัปตันนั่งตรงนี้ก็กินน้ำทะเลลูก
มันชอบตะครุบ ให้มันเข้าปากเนี่ย
อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วดอกนี้ยังไปไม่ไกลเลยใช่ดอกนี้มันอ้าเฮ้ยใครอะ
ระวังระวังน้ำซัดไป
เบ็ด
ถือว่าคลื่นโอเคนะ ซัดเบาๆ
ถ้าตกเบ็ดมาถึงนี่เราไปจับเท่นะ ไม่รู้ว่าเราจะนับกันเฮ้ยระวังดูสิเรียงกันเลยเรียงกันนะแต่ว่าเดี๋ยวกัน นั่น
โอ้กัปตันจะดูนักวาง
จะทำอะไรดีไว้เก็บดอกไม้
<laughs> โอ้โอ้ว่ายน้ำแล้วค่ะ
ไปไกลๆ
กัปตันระวังเข้าปากนะคะ
ไกลๆ
เดี๋ยวน้ำมาเข้าปาก
อุ้ยนั่นไงไปไกลแล้วดอกไม้
ของการ์ตูน
ของการ์ตูน อุ้ยเรือ
เดี๋ยวน้ำซัดมาวางน้ำ
อุ้ย
หืม
เข้าปากนะ
การ์ตูนชอบมากเลย
ไหนดูสิ
ตุนเดี๋ยวน้ำซัดมาน้ำเข้าปาก
เว้ยเรือ
นู่นดอกไม้ไปไกลแล้ว
เว้ย
ไหนปลาไปไหนแล้วเดี๋ยวแม่ถ่ายปลาให้ดูนี่ไงปลา
ไปป้า
ตัวเบิ่มเลยปลาจิ๋วตัวเบิ่มเลย นั่นไง จับปลาไหม
ปลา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 เอ็ม
ปลาไปไหนแล้วปลาไปไหนแล้ว
ปลา นั่น
ปลาไปไหนแล้วลึกๆระวังลึกครับ
ปลา
โอ้ยปลาไปแล้วโอ้ปลาไปไหนแล้วปลาไปแล้ว มาไม่ออกไปลูกเดี๋ยวมันลึกนะครับ
เร็วมันลึก
ครับ นู่นพี่การ์ตูนอยู่ตรงนู้นลูกพี่การ์ตูนหาหอยลูก
จากน้ำปลาตาปิม ตาตาปิม
เจ้าปลามาหากัปตันแล้ว
เอาปลาไว้เอาไปดูแล้ว
อ๋อปลาไปไหน
ปลาปลา
เจ้าปลาว่ายออกไปแล้วเดี๋ยวเจ้าปลามา
รู้ไหม น้ำใส
เจ้าปลามา ดูกัปตันด้วย
น้ำมันลึกมากน้ำมันลึกมาก น้ำมันลึกแม่น้ำมันลึกมาก
อ๋อก็ตกแต่งกองทราย
ไอ้ ข้างๆ ข้างๆเขาซ่อมระบบโคมไฟเรียบร้อยแล้ว
อืม
เสาไฟมีเดินสาย
ทำอะไรคะพี่การ์ตูนกับน้องฟาง
ทำไอ้นี้ทำไอ้นี้ค่ะ
โอ้ ก็ฝนลงเยอะแล้วนี่หว่า ไปดูข้างนอกดิ
เรามาทะเลวันนี้ฝนตกค่ะ
นี่น้องฟัง กำจัดหอย
ฝนตกเป็นฝนหลายเม็ดแล้ว
ไม่ใช่กำจัดภูเขาอุ้ย
เม็ดฝนหลายเม็ดแล้ว ฝนตกเราอยู่ใต้สะพาน หลบฝนเรากลับบ้านไม่ทัน
เอาหอยนะ เราจะทำ โอ้ย
การ์ตูนกับน้องฟางหนาวไหมไม่หนาวใช่ไหม
ไม่หนาวเลยค่ะเย็นสบาย
ค่ะ
นี่จะทำเพิ่มเติม
ทำปราสาทโอ้ปราสาทของพี่การ์ตูนมีเปลือกหอยด้วย
วันนี้เราจะมาทำใหม่ตรงนี้กันนะคะ
โอ้
ไม่มีรูงูแน่เลย
เขาพัด
นี่ภาษาได้
ทำปราสาททรายของพี่การ์ตูนโอ้ออกมาแล้ว แล้วก็ประดับด้วยเปลือกหอยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะบอกค่ะอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลยค่ะ
กี่โมงกี่ยามเนี่ย
สวยมากนะคะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ หล่นนะคะ นี่ทุกคน
นี่ไหนคะ โอ้เปลือกหอยสวยเอาไปประดับค่ะ
พ่อนี่ก็เจอของขอยด้วย อ๋อ การ์ตูนจะทำภูเขาใหม่ตรงนี้ นี่น้องฟางทำภูเขาอยู่นะ
พี่การ์ตูนทำภูเขาน้องฟางก็ทำภูเขา ส่วนกัปตันทำอะไรส่วนกัปตันชอบน้ำทะเล
ถ่าย
น้ำลึกมากของน้ำลึก โอ้
น้ำอะไรนะครับน้ำลึกอะครับ
น้ำลึกมาก
น้ำลึก ไหนอะอาปากบ้า ใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว นี่ โอ้โห มันกระเด็นเลย
<laughs> ว้าว
อุ้ยได้แล้ว จากนั้น โอ้ยโอ้ย ตื้อตื้อตื้อสนุกไหม ได้พาเราเล่นน้ำทะเลอะไรดีกว่าแน่ใจ ไว้พอเลยนะ
แต่ตัว
เฮ้ย
อันนี้แข็งแรงนะ
หอยเปลือกหอยอะไรคะโอ้ใส่ทรายได้ด้วย โอ้ หอยเยอะเบิ่มเลย
การ์ตูนจะทำ
<laughs> กัปตันจับอะไรลูก
นี่ ไอเดียแค่นึง เฮ้ยใหญ่เหยียบอ๋อ เดี๋ยวเราจะขุดเอาหอย
น้องฟางจะขุดเอาหอยค่ะ
แม่ค่ะน้ำได้ไหมอะค่ะ
นั่งเลยลูกแล้วค่อยไปล้างในทะเลแหละลูกคะ นั่งเลยค่ะ
ขอนั่งเลย ถอยนะ
วิ่งไปแป๊บๆก็ได้น้องขวัญจะวิ่งไปก็ได้ค่ะ
เฮ้ยถอยนะ ถอยนะ
ไปแป๊บๆก็วิ่งกลับมาลูก
ถอยนะ
โอ้หอยอะไรลูกโอ้เปลือกหอยสวยมากกัปตันโชยเพื่อนๆดูหน่อยสิ
แม่หัวเจ้าบอกหอยลูกเดียวเลย
กัปตันโชยเพื่อนๆดูหน่อยสิ ไหนคะโอ้กัปตันเจอเปลือกหอยลายสวยเลย
ได้เพียงนะ
ครับเครื่องไว้ไหนเครื่องไว้ไหน เอาเครื่องอีกโอ้เปลือกหอยเครื่องไปแล้ว
ว้าวฟังอะไรอุ้ย หาย้อนก่อน
เอ็นตัวนี้นั่งได้เลย